สวัสดีครับ ผม Bombalay ครับ เกมที่คุณกำลังรับชมต่อไปนี้นะครับ คือเกม สอง หางออนไลน์นี่เองครับผม และนี่คือช่วง สิบสอง หางรีวิวนะครับผม จะเป็นช่วงของการรีวิวด่านรีวิวตัวละครนะครับ แล้วก็วิธีการผ่านทั้งหลายนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวด่านนะครับผมถึงว่ายากถึงยากที่สุดนะครับ
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า
อ่ะ เราจะเป็นเราจะไปรีวิวด่าน ห้าสอง นะครับ ซึ่ง ห้าสอง เนี่ย
มาพอดี
ภารกิจเดี๋ยวขอดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งครับ
ช่วงนี้งานไม่คิวเยอะเลยล่ะ
จัดก่อนเลยครับทีนี้ ห้าสอง ครับ To the Beach นะฮะ เขาบอกว่าเล็กกูเราช่วยผู้กล้าให้สามารถลงใต้ทะเลที่อยู่ในชายหาดแล้ว แต่ก็ต้องหาเปลือกหอยพิเศษเสียก่อนนะครับผม ภารกิจคือเก็บเปลือกหอยให้ได้ สิบ ชิ้นนะครับ แล้วนำมาให้เล็กกูที่จุดเริ่มต้นนะครับผม จะเป็นผู้เล่น สาม คนนะครับ ซึ่งรวมตี้ด้วยก็ สาม คนนะฮะผมแล้ว จะบอกว่าเดือนนี้ลงไปคนเดียวไม่ได้นะครับ ลงไปคนเดียวตายนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกับสี่สี่นะฮะ คือด่านที่ต้องไปเก็บกระบองเพชรอะไรของเขาอ่ะ นั่นแหละแบบ monster เยอะเหลือเกิน แต่เนี้ยมัน monster มันจะ ดูเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าเป็น monster พวก water element อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะมีตัวกวนเพียบเลยนะครับผม รอประมาณรอนานแล้วเหรอไม่มีใครมาเริ่มเลยดีกว่าครับ โอ้โห ต้องมาเสี่ยงกับ โอ้วิซี่วิซี่อืมพลัง ตีอัตโนมัติอีก โอ้ โอ้พอตีอัตโนมัติปั๊บมันจะติดมามนะครับเตือนช้าลงนะครับ
เขี้ยวหมาป่าเยอะ ฮึบเยอะ
ช่วยไม่ได้ก็ต้องฟันแล้วครับ
เฟรัมสไตร์ เยอะ ฮึบ
พลังเยอะมาก
เบลดแฟงยืย
ถึงขั้นต้อง ต้องโอ้ย
เยอะ
โอ้ยมันโหดมันโหดละ
เยอะ โอ้ย
มันโหดเกินมันโหดเลย มันโหดเกิน ก็บอกแล้วว่าอย่าลงคนเดียวนะครับมันยากอะครับมันต้องมี หลายคนนะครับต้องประมาณสามคนเต็มๆมันถึงสามารถลงได้นะครับสำหรับห้าสองนี้นะครับเพราะเนื่องจากวิ ไอตัวที่เป็นน้ำอ่ะ ตีแรง ตีแรงไม่ว่าติดมามเดินช้านะครับทำให้เราไม่สามารถเดินไปไหนได้สะดวกนะครับผมแล้วมันยังมี sandbug สีฟ้าอีกที่อยู่ในทะเลเนี่ย ตียากนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวใหญ่ๆไอไอ water elemental น้ำอ่ะตัวใหญ่อ่ะ ต้องโผล่มาหลังจากนั้นครับ ซึ่งมันค่อนข้างตีแรงมาก แล้วก็เป็น อึดด้วยนะครับผมเลยมันมันก็เลย คิดว่าด่านนี้ค่อนข้างจะยากพอสมควรทีเดียวนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเราเดี๋ยวเราจะผ่านกันนะครับผม อ่ะ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เล่นเกมอย่างสร้างสรรค์นะครับ อย่าไปเกรียนคนอื่นคำไม่ดีครับผม วันนี้นะครับ ก็ผม Bombalay นะครับ ต้องขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ